สวัสดีครับ ผมนายชัยประเสริฐบุญเสริม ประธานกลุ่มวิสาหกิจการเลี้ยงโคเนื้อบ้านแสนแก้วหมู่สองตำบลสวายอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษ มีสมาชิก ยี่สิบเจ็ด ราย ได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพการผลิตและการตลาดโคเนื้อ รองรับ FTA โดยได้รับการสนับสนุนสินเชื่อจากกองทุนปรับโครงสร้างการผลิตภาคการเกษตร เพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศ ซึ่งได้งบประมาณมา สิบสองล้านสามแสนนะครับ คือในตรงนี้นะแบ่งเป็นแม่พันธุ์อยู่นะครับสองร้อยเจ็ดสิบตัวนะครับ แล้วก็นะในส่วนของ เงินหมุนเวียนอาหารสัตว์นะครับ แล้วก็เงินหมุนเวียนในการซื้อนะมูลวัว ในปัจจุบันได้เข้าร่วมโครงการ เข้าสู่ปีที่สี่ แม่โค ตั้งแต่เริ่มต้นจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบ ตัวนะสามารถนะให้ลูกแล้ว นะ จำนวนมากกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ ตัว และได้ตั้งท้อง ลูกรุ่นที่สี่แล้วครับ ลูกโคที่เกิดจากแม่รุ่นที่หนึ่ง ณ ปัจจุบันนี้สามารถให้ลูกโคจำนวนมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว การที่จะทำให้กลุ่มประสบความสำเร็จได้หลักการง่ายๆก็คือต้องพร้อมใจนะสามารถที่จะมาทำตรงนี้นะและทำเข้าใจศึกษานะหาความรู้นะนี่คือในส่วนสำคัญ ส่วนที่สองก็คือพื้นฐานนะ สมาชิกท่านใดที่จะทำตรงนี้คือต้องมีพื้นฐานในการเลี้ยงมาก่อนนะครับ แล้วหลักสำคัญที่สุดก็คือนะจะต้อง นะทำกิจกรรมร่วมกันทุกครั้งเวลาประชุมต้องมีกฎระเบียบกฎข้อบังคับนะในกลุ่มเป็นกฎเกณฑ์ที่ตายตัวนะครับ หรือพูดง่ายๆนะครับก็คือกฎเหล็กของกลุ่มนั่นเอง แผนการชำระเงินของกลุ่มนะครับ ก็คือมีการวางแผนตั้งแต่จุดเริ่มต้นมาณปัจจุบันนี้ก็คือนะ จากที่เราเลี้ยงแม่พันธุ์ผลิลูกนี่นะสมาชิกได้ขายนะลูกโคที่เกิดขึ้นจากนะโครงการนะแต่ละรายก็คือเราจะเก็บนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะของลูกวัวที่ขายในแต่ละรอบนะเพื่อโอนเงินเข้าบัญชีกลุ่มกลางกองกลางนะครับของกลุ่มวิสาหกิจโคเนื้อบ้านแสนแก้ว แล้วเราก็จะ แผนการชำระหนี้ไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยจนถึงนะ เดือนสุดท้ายของปีก็คือตุลา คมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะทุกคนจะต้องนะเอาเงินเข้าบัญชีของกลุ่มวิสาหกิจโคเนื้อต้องให้ครบจำนวนตามแผนเพื่อที่จะชำระหนี้ในช่วงเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการวางแผนนะครับที่กลุ่มวิสาหกิจโคเนื้อแสนแก้วที่จะให้มีการขยายต่อยอดกับสมาชิกที่เข้ามาเป็น กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแก้วก็คือซึ่งมีอยู่จากตอนแรกก็คือ ยี่สิบเจ็ด รายนะเรารับเพิ่มมาในส่วนตรงนี้คือ แปด ราย ซึ่งหลักการในการบริหารของกลุ่มก็คือจะเอาลูกวัวที่เกิดจากแม่นะรุ่น สองร้อยเจ็ดสิบ ตัวนะครับนะที่เป็นตัวเมีย นะครับขยายต่อให้กับสมาชิกที่ แปด รายคนละ ห้า ตัวนะครับนะเพื่อให้ไปเลี้ยงนะ โดยให้เลี้ยงในรูปแบบนะ ของโครงการแบบกลุ่มนะครับโดยนะเลี้ยงแม่พันธุ์ติดลูกนะครับซึ่งหลักการตรงนี้นะครับทำให้เกษตรกรที่อยากจะเลี้ยงวัวนะครับมีอาชีพที่ยั่งยืนนะครับในส่วนอนาคตข้างหน้าก็คือนะได้คุยวางแผนนะทั้ง สิบแปด ราย สามสิบแปด รายก็คือจะให้ภายในระยะเวลา ห้า ปีจะให้มี นะแม่พันธุ์ขยายเพิ่มขึ้นรายละ ยี่สิบห้า ตัว เพื่อ จะเป็นอาชีพที่นะยั่งยืนแล้วก็สร้างรายได้ให้กับนะตัวเองนะครับ
ผมลิขิตอุปมานะครับผอ.ส่วนส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์สำนักงานปศุสัตว์เขตสามทางเขตก็มีหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุนแนะนำนะครับคอยให้คำปรึกษาในการดำเนินกิจกรรมของกลุ่ม ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการให้มีความเข้มแข็งสมาชิกอยู่ได้นะครับมีความมั่นคงในอาชีพ ที่จะสร้างอาชีพให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยปรับเปลี่ยนอาชีพสู่อาชีพในการเลี้ยงวัวเนื้ออย่างมั่นคงนะครับ
สุดท้ายขอขอบคุณ กองทุน FTA ที่ให้การสนับสนุน เงินกองทุน และกรมปศุสัตว์ สำนักงานปศุสัตว์เขตสำนักงานปศุสัตว์จังหวัด สำนักงานปศุสัตว์อำเภอที่ให้ในการสนับสนุนมาโดยตลอดขอบคุณครับ